สำหรับข้อที่ 25 นะครับ มันอยู่ในบทเรื่องของการเคลื่อนที่เส้นตรงเนาะนะครับ หัวข้อก็คือเรื่องการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับ แล้วก็มันก็ลงลึกไปที่แนวโจทย์เรื่องของการปล่อยของนะครับให้ตก แล้วที่เขาสนใจก็คือเรื่องของเวลานะครับ แล้วก็ความเร็ว เอาง่ายๆคือน้องต้องใช้สูตรสุวัต SUV นะครับ แล้วก็ GT ในการที่จะคำนวณการปล่อยรู้ไหมครับ U เป็น0ต้องรู้นะ โอเค คือพอน้องเคยทำเคยเรียนมาเนี่ย มันจะต้องได้ข้อสรุปเลยครับว่าไอ้ความเร็วเนี่ยเท่ากับ root 2 gh ซึ่งพี่ส่ายเคยพูด โอเคไหมเท่ากับ root 2 gh ในการปล่อยตกนะครับ ส่วนเวลานะครับเท่ากับ square root นะฮะ 2h คือความสูงนะ 2h ส่วน g โอเคไหมนี่ก็คือเป็นสูตรที่น้องควรจะจดบันทึกเอาไว้นะครับ เพื่อนำไปใช้ในการทำในข้อสอบนะ ให้รวดเร็วขึ้น คราวนี้เรามาเริ่มกันคือว่ามันจะมีนายดำนะครับ ในเรื่องก็คือจะมีนายดำใช่ไหมแล้วก็นายแดงใช่ไหม สังเกตว่านายดำนายแดงเนี่ยมวลของวัตถุเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ ถ้ามวลไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ คือน้องจะต้องเห็นว่าในสูตรที่ 1 ของเวลาเนี่ยมันไม่ใช้มวล สูตรที่2เนี่ยความเร็วก็ไม่ใช้มวลถูกไหมครับแปลว่าเวลาเนี่ยมันเกี่ยวกับความสูง และความเร็วก็เกี่ยวกับความสูง ดังนั้นเนี่ยไอ้ก้อนหินทั้งสองก้อนเนี่ยของทั้งสองคนนี้นะครับมันถูกปล่อยนะฮะจากที่สูงไม่เท่ากันนะโอเคดังนั้นเดี๋ยวพี่ส่ายจะมาพิจารณาแต่ละข้อน้องดูนะ เริ่มนะครับ เอาเริ่มเดี๋ยวพี่เอาขอไข่ก่อนขอไข่ก่อนขอไข่เนี่ยก็ถามเรื่องความเร็วใช่ไหมถูกไหมครับ น้องก็ดูว่าความเร็วเอาความเร็วของนายดำก่อนเนาะความเร็วนายดำเท่ากับ square root นะครับ 2 g ก็คือ 10 ใช่ไหมครับ h ของนายดำก็คือ 5 เมตร ก็คูณ 5 ก็ออกมาเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที ส่วนความเร็วของนายแดงนะครับก้อนหินนายแดงก็คือ square root 2g ก็คือ 10 นะครับ h ของมันก็คือเท่ากับ 2.5 ดังนั้นออกมาเท่ากับ root 50 โอเค เมตรต่อวินาที ซึ่งมันไม่เท่ากันถูกไหม ดังนั้นเขาบอกว่าความเร็วของลูกบอลเนี่ยลูกบอลเนี่ยเป็นของนายอะไรครับนายดำถูกไหมครับเขาบอกว่ามีค่าเป็นไงกว่ามากกว่า มากกว่าจริงไหมนี่คือลูกบอล 10 เมตรต่อวิ และนี่คือเป็นของก้อนหินก็ถูกนะ แปลว่าข้อขอไข่ถูกนะโอเค ต่อไปพี่จะให้ดูข้อคอควายนะครับ ข้อคอควายคุยกันเรื่องของ ก่อนหลังคำว่าก่อนหลังคือเวลาแล้วน้องก็มาคำนวณเวลานะครับ เวลาของนายดำก็คือลูกบอลนะ เวลาเท่ากับ square root นะครับ 2h h ของเราก็คือลูกบอลก็คือ 5 และหารด้วย g ก็คือ 10 ดังนั้นออกมาเท่ากับ 1 วินาที แต่ว่าเวลาของนายแดงซึ่งเป็นของก้อนหินนะครับ เท่ากับ square root 2h h เราคือ 2.5 แล้วหารด้วย g ก็คือ 10 ถูกไหมครับ ก็ออกมาเป็น square root 0.5 โอเค คราวนี้ถามว่า คำว่าก่อนเนี่ยคำว่าตกก่อนเนี่ยแปลว่าลูกบอลเนี่ยเขาบอกว่าลูกบอลตกก่อนจริงไหมมาดูกัน ลูกบอลคืออันนี้ใช่ไหมเวลาเนี่ย1วินาทีมันนานนะครับ ถูกไหมครับ1วิคือมันนานนะ โอเค แล้วก็รูท 0.5 มันเร็วนะ แปลว่าลูกบอลเนี่ยนะครับก็คือต้องตกทีหลังนะครับโอเคไอ้นี่บอกว่าลูกบอลเนี่ยตกก่อนเนี่ยผิดไหมผิดนะครับโอเคดังนั้นคอควายผิด ขอไข่ถูกนะ เดี๋ยวพี่จะดูข้อกอไก่ โอเค มาดูข้อกอไก่ กอไก่ก็ถามเรื่องพลังงานอะไรครับ พลังงานจลน์ถูกไหมฮะ พลังงานจลน์เนี่ยน้องต้องรู้นะครับว่าการปล่อยของจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับตำแหน่งข้างบนเนี่ยจะมี EP ถูกไหมครับตำแหน่งข้างล่างจะมี E อะไร EK แปลว่าถ้าน้องต้องการพลังงานจลน์ข้างล่างเนี่ยให้น้องคิดพลังงานศักย์ด้านบนเลย แปลว่าอะไรครับแปลว่าน้องก็ไปคิดของ พลังของนายดำก่อนเนาะนายดำก็ EP คือ mgh ถูกไหมครับ mgh m คือ 2.5 g คือ 10 h คือ 5 น้องลองคูณดูครับเอาเลข3ตัวนี้คูณกัน มันได้เท่าไหร่ครับ มันได้มาเท่ากับ125ไหม ใช่ไหม ได้นะได้มาเท่ากับ125นี่คือพลังงานจลน์นะครับของ ตัวลูกบอลต่อไป mgh ของก้อนหิน m ของก้อนหินน้องดูนะครับ m ก้อนหินก็คือเท่ากับเท่าไหร่นะ m ก้อนหิน m ก้อนหิน m ก้อนหินคือ5ใช่ไหม g คือ10 h คือตัวนี้ถูกไหมครับถ้าน้องคูณกันก็ได้125เหมือนกัน แปลว่าอะไรแปลว่าขณะที่มันตกถึงด้านล่างเนี่ยพลังงานจลน์มันเท่ากันครับมีคำว่าเท่ากับใช่ไหมก็ถูกแล้วนี่แปลว่าถูก2ข้อตอบข้อไหนครับตอบข้อที่2โอเคนะ ลองทบทวนดูนะครับ